เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้กับพี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีการผลิต 2564/65 ได้เดินทางมาถึงงวดที่ 10 กันแล้วนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ราคาอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี 64/65 งวดที่ 10 นะคะสำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีวันที่เพาะปลูกตั้งแต่ 1 มิถุนายน 64 ถึง 31 พฤษภาคม 65 และระบุวันที่ท่านจะเก็บเกี่ยวนะคะ ตั้งแต่ 20 กรกฎาคม 65 ถึง 19 สิงหาคม 65 ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 8.50 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 11.22 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้ ไม่มีการชดเชยส่วนต่างนะคะ เพราะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสูงกว่าราคาเป้าหมายนะคะ อัปเดตล่าสุดสำหรับชดเชยส่วนต่างราคาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี 64/65 งวดที่ 10 นะคะ